ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย เอฟ ซี ทั่วโลกวันนี้มาพบกับนางในช่องละอองจับไพ่ดูดวงเมียฝรั่งแคนาดาจ้า วันนี้นะคะนางจะมาถามถึง องค์ปู่ปริกิตหรือพระยานาคของลุงพลนะคะว่าจะได้อยู่ต่อไหม จะเป็นอย่างไรนะคะว่าท่านจะมีอุปสรรคอะไรมากมายไหมวันนี้นางก็เอามาสวดขอขมาเปิดดวงองค์ปู่ปริกิตของลุงพลแล้วนะคะว่าจะได้อยู่ต่อหรือจะมีอุปสรรคมีปัญหายุ่งยากอะไรเดี๋ยว การเสี่ยงทายทำนายไพ่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย เอฟ ซี ทั่วโลกวันนี้มาพบกับนางในช่อง laongจับไพ่ดูดวงเมียฝรั่งแคนาดาจ้า วันนี้นะคะนางจะมาตามคำขอมาเสี่ยงทายทำนายให้คุณลุงพลชัยพลวิภานะคะ ก็ เอฟ ซี ขอมาเลยนะคะถามถึง องค์ปู่ปริกิตหรือ องค์พระยานาคบ้านลุงพลนะคะว่า สรุปแล้วจะได้อยู่ต่อหรือจะได้ทุบทิ้งนะคะก็ รอลุ้นกันนะคะนาง สวดขอไปแล้วรอบหนึ่งนะคะรอบนี้เรามาดูกันเลยจ้านะคะ ก็นางก็อธิบายไปหมดแล้วนะคะ เลขเก้าแดงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเก้าดำเป็นเลขที่ไม่ดีแปดแดงหมายถึงสิ่งที่พูดจริงถูกต้องแปดดำหมายถึงสิ่งที่ไม่ดีนะคะโกหกใส่ร้ายหรือการทะเลาะเบาะแว้งหรือพูดไม่จริงพูดเท็จเนาะเลขสิบหมายถึงเงินนะคะเอาคร่าวๆเนาะเพราะนางก็พูดมาทุกคลิปแล้วนะคะ มา ข้างหลังเหมือนกันหมดนะคะไม่มีตำหนิไม่สามารถจำได้ ข้างหน้าก็อยู่ครบทุกใบนะคะเดี๋ยวนางจะ เลือกตัวแทนผู้ถามคือนางเองนะคะ ออก หนึ่งใบ ตัวแทนผู้ถามคือนางเอง มาเริ่มดูกันเลยเนาะ ถอยไพ่ออกไปไกลๆนะคะจะได้เห็นเนาะจะได้เห็นนะคะ เดี๋ยวนางจะสลับไพ่แล้วนะคะจะสลับไพ่ ก่อนจะสลับก็ ติดนี่ค่ะ ตัวแทนผู้ถามคือนางเองนะคะ นางจะเลือกออกมานะคะ นี่ค่ะนะคะ นางก็จะหลับตาหยิบเหมือนเดิมนะคะหลับตาหยิบเหมือนเดิม นางจะเอาออกมาสามชุดเลยนะคะสื่อความหมายให้เลยนะคะ นางจะก้มลงนะคะให้เห็นหน้านางตอนนางหลับตาหยิบนะคะ นางจะหยิบแล้วนะคะ ค่ะนางหลับตาหยิบครบสามชุดแล้วนะคะ เดี๋ยวนางจะให้ ดูกันเลยนะคะว่า สรุปแล้ว องค์ปู่ปริกิตนะคะ ของลุงพล จะได้อยู่ต่อไหมนะคะจะได้อยู่ต่อไหมนะคะนะคะนางก็สวดขอแล้ว นะคะ ดูเลยนะคะ โอ้ นะคะดูสิคะ แปดแดงมาเลยนะคะหกแดงมาแต่นะคะแกมีเรื่องผิดหวังเสียใจมีเรื่องที่แบบ ไม่พอใจอยู่นะคะไม่ถูกใจอยู่นะคะแต่ว่ายังมีการพูดคุยที่ดีนะคะอยู่นะคะพูดคุยที่ดีหกแดงนะคะด้วยนะคะ จะมีนะคะพูดคุยที่ดีเจรจาที่ดีโดยที่ผู้ชายนะคะ มาช่วยนะคะนี่ค่ะคุยอยู่เจรจาอยู่นะคะแต่มีเรื่องที่ว่าผิดหวังเสียใจในตัวนี้อยู่นะคะ ยังผิดหวังเสียใจอยู่มารอลุ้นต่อไปนะคะว่า จะเป็นยังไงนะคะ อีกแล้วค่ะ ถ้า นะคะ นี่ค่ะ จะต้องมีนะคะเลขเกตแดงหมายถึงแล้วก็ เอ ดำนะคะหมายถึง ต้องมีการโยกย้ายหรือเดินทางนะคะในทางที่ดีขึ้นได้นะคะแต่ว่า เอ ดำนะคะยุ่งยากเหนื่อยนะคะเหนื่อยยุ่งยาก แต่ต้องเดินทางนะคะต้องเดินทางนะเลขเกตแดง ยังมีการดำเนินพยายามให้เดินหน้าต่ออยู่นะคะแต่ก็เจอ เอ ดำอีกนะคะเห็นไหมคะขวางอยู่ ยังยากอยู่นะยังยุ่งยากเรื่อยๆอ่ะมาดูต่อค่ะปิดท้ายนะคะตบท้ายผลสรุปจะเป็นยังไง ผลสรุปนะคะ ก้าวแดงมาเลยค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาจะได้อยู่ต่อนะคะแต่ยุ่งยากหรืออาจจะโยกย้ายเดินทางไปที่ใหม่นะคะเรื่องแต่สรุปตบท้ายจะได้อยู่ต่อนะคะอ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันใกล้ๆโอ้ยไม่ได้ไลฟ์สดเนาะอัดไว้ก่อนนะคะอัดไว้ก่อน มาค่ะนะคะ ค่ะ ท่านนะคะ เป็นแนวทางในค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะเดี๋ยวมาสรุปให้ดูนะคะว่าเจอเลขแปด เจอ เอ ดำนะคะเป็นสิ่งที่ผิดหวังเสียใจหรือยุ่งยากเหนื่อยอกเหนื่อยใจอยู่นะคะกับปัญหาจะมีปัญหาเข้ามา แต่เลขแปดแดงหมายถึงสิ่งที่มุ่งหวังหรือตั้งใจพูดไว้ก็ยังมีความหวังยังมีสิ่งที่ ดีรออยู่นะคะ ก็ นี่ค่ะชุดต่อมานะคะชุดต่อมาชุดที่สองคือเลขเกตแดงหมายถึงต้องดำเนินต่อไปนะคะเดินทางต่อไปเพราะว่าเดินถูกที่ถูกทางแล้วนะคะเดินถูกที่ถูกทางแล้วต้องเดินทางต่อแต่ก็เหนื่อยใจนะคะผิดหวังลุ้นนะคะเศร้าใจหรือมีปัญหาให้ไม่พอใจผิดหวังเสียใจอยู่แต่ ก็ต้องสู้ต่อนะคะต้องสู้ต่อเพราะว่าเกตแดงนะคะว่ายังพยายามเดินทางสู้ยึดไว้ยื้อไว้อยู่นะคะพยายามอยู่อ่าบทสรุปนะคะตบสุดท้ายอุปสรรคมี สี่เปอร์เซ็นต์ มีปัญหาเหนื่อยอยู่นะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะปกปักรักษาเจอก้าวแดงนะคะก้าวแดงหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาช่วยจะยังคงอยู่ได้ถึงแม้จะเหนื่อยจะมีอุปสรรคมากมายก็แนะนำนะคะว่า ถ้าอยู่บ้านกกอกเนี่ยนางก็จับไพ่มาแล้วนะคะจับไพ่มาแล้วว่าอยู่บ้านกกอกลุงพลป้าแตนจะดีไหม ก็ไม่ดีนะคะไม่ดีเนาะถ้าเชื่อไพ่นางนะถ้าลุงไปอยู่วังเยี่ยมองค์ปู่ปริจิตต้องไปอยู่วังเยี่ยมด้วยนะคะถึงจะถูกโฉลกเพราะว่าจับในไพ่นี้มันติดเป็นตัวแทนลุงพลขึ้นมาเลยแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาเพราะฉะนั้นลุงอยู่ที่ไหนก็ต้องอยู่ที่นั่นเพราะ เอฟ ซี นะ นะคะเพราะ เอฟ ซี เนี่ยนะคะก็ไปกับลุงพลนั่นแหละค่ะสำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะขอให้ทุกท่านสุขสมหวังดังใจปรารถนาทำอะไรก็ขอประสบความสำเร็จร่ำร่ำรวยๆสาธุสาธุสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะ